สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ พาท่านผู้ชมมาดูการใช้พลังงานอย่าง smart ที่บ้านหนองสโนอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ชาวบ้านที่นี่เกือบ 200 ครัวเรือน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และมีรอยยิ้ม ที่นี่เป็นชุมชนต้นแบบพลังงานทดแทนแบบยั่งยืน หนองสโนโมเดล โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA ได้ติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าโซลาร์ปั๊ม ผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ใช้ในโรงสีข้าวอินทรีย์ และโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่บริหารจัดการด้วยระบบ Internet of Things หรือว่า IoT ถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ห่างไกลในจังหวัดนครพนม วันนี้ชุมชนบ้านหนองสโนอำเภอธาตุพนม กลับเติบโตอย่างเข้มแข็ง จากการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนพึ่งตนเอง และยิ่งวิสาหกิจชุมชนเติบโตเร็วเท่าไหร่ ความต้องการใช้ไฟฟ้าก็เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัว นอกจากนี้การนำผลผลิตทางการเกษตรไปแปรรูปด้วยกรรมวิธีตากแห้ง ยังมีข้อจำกัด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เข้าใจปัญหาและเห็นความสำคัญในการดำเนินกิจการของวิสาหกิจชุมชน จึงคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองสโนจำนวน 174 ครัวเรือน เข้าร่วมโครงการ เป็นการร่วมคิดร่วมทำกับชุมชนทุกขั้นตอน เพื่อเพิ่มขีดความมั่นคงของระบบไฟฟ้า และพัฒนาต้นแบบพลังงานทดแทน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการประกอบอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ ให้วิสาหกิจชุมชนอย่างยั่งยืน เริ่มจากการสำรวจความพร้อม และรวบรวมข้อมูลในพื้นที่ ตลอดจนเปิดเวทีประชาพิจารณ์ ซึ่งพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด เพราะเป็นพลังงานสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ แผนการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนพึ่งตนเองได้บ้านหนองสโน มีระยะเวลาโครงการตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2562 มีขอบเขตการดำเนินโครงการประกอบด้วย ติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์ปั๊ม เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการประปาหมู่บ้านของวิสาหกิจชุมชน ติดตั้งระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก ช่วยในการตากแห้งผลผลิตอย่างถูกสุขอนามัย เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิกวิสาหกิจชุมชน ติดตั้งสถานีผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ 20 กิโลวัตต์ จ่ายกระแสไฟฟ้าแบบ on grid ให้กับโรงสีข้าวอินทรีย์ ซึ่งกลางวันสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพียงพอต่อการเดินเครื่องจักรสีข้าว ติดตั้งต้นแบบจำลองชุมชน จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งาน และการดูแลรักษาแก่ผู้แทนวิสาหกิจชุมชน
เราได้รับของดีที่สุดที่ทางการไฟฟ้ามอบให้ แล้วก็คุ้มค่าที่สุดตรงกับความต้องการของกลุ่มจริงๆ 2 ปีที่ผ่านมาที่เราได้รับการสนับสนุน การจัดสรรผลประโยชน์ก็เพิ่มขึ้น แม้แต่การจัดสวัสดิการเราก็เพิ่มขึ้น ดีมากครับ สมาชิกของเรานี่มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น
แต่ก่อนเราตากแบกดิน แมลงวันมดเอยอะไรมาเต็ม ทีนี้เรามาได้ลงอบพลังแสงอาทิตย์ ผลผลิตเราดี แต่ก่อนฝนตกอะไรก็วิ่งหามเก็บ แต่ตอนนี้ไม่กังวลแล้วค่ะ
ข้าวพี่ก็ส่งให้กลุ่มไม่ได้ไปขายโรงสีแล้ว เพราะเรามีโกดังเก็บ ข้าวเปลือกไว้สีตลอดปีรายได้ก็ดีขึ้นค่ะและเรา ก็ไม่จำเป็นต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือเข้าไปในกรุงเทพ
วันนี้วิสาหกิจชุมชนพึ่งตนเองบ้านหนองสโน กลายเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และศึกษาดูงานด้านการใช้ประโยชน์จากพลังงานทดแทน ระหว่างชุมชน และเพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จึงมุ่งมั่นนำความรู้ความสามารถด้านพลังงานทดแทน มาพัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน ในภูมิภาคอื่น ๆ ทั่วประเทศ ท่านผู้ชมคะ โครงการนี้จะเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจสังคม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ และโครงการนี้นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับรางวัลชนะเลิศ Asia Responsible Enterprise Award 2021 ค่ะ
Welcome, everybody.
พาท่านผู้ชมไปที่งานประกาศรางวัลระดับภูมิภาคเอเชีย จัดโดย Enterprise Asia องค์กรพัฒนาเอกชนชั้นนำที่ส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมในเอเชีย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้รับรางวัลชนะเลิศ Asia Responsible Enterprise Award 2021 สาขาด้านสิ่งแวดล้อม Green Leadership จากโครงการชุมชนต้นแบบพลังงานทดแทนแบบยั่งยืน หนองสโนโมเดล การประกวดครั้งนี้ได้คัดเลือกและมอบรางวัลให้แก่ผู้ประกอบการที่มีผลงานโดดเด่นด้านการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน เพื่อแสดงความเป็นผู้นำด้านความยั่งยืน สร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในระดับนานาชาติท่านผู้ชมคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับรางวัล Asia Responsible Enterprise Award ติดต่อกันเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูความช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 กันค่ะ